แกงกระด้าง เมนูอาหารเหนือตี้กิ๋นในช่วงหน้าหนาว เปิงขนาดเนาะ แกงกระด้างใจ๊วิธีเยียะ 2 วัน มาดูวิธีขั้นตอนก๋านทำดีกว่า เยียะแกงกระด้างออกมาจะหน้าต๋าเป๋นจาใด แต่ตี้แน่ๆ เยียะวันนี้พรุ่งนี้กิ๋นครับผม
ลมหนาวตังเหนือเริ่มมาวอยๆ แล้วนี่ อี้ เจ้าจะอี้แก๋งกระด้างเป๋นกำกิ๋นตี้เปิงตี้สุดนะครับผม สมัยก่อนแก๋งกระด้างบ้านเฮาเปิ้นจะเยียะกิ๋นกั๋นหน้าหนาวเนาะ ก็ย้อนมันหนาวนะกะ แก๋งก็เลยก๋ายเป๋นวุ้นเกิกเดิก อี้ ส่วนผสมและเครื่องปรุงบ่มีอะหยังนักเลย เอ็นหมูและขาตั้งหมูสามจั้น และก็สันคอ สูตรเน้นจิ๊นมันน้อยๆ เน่อ <laughs> ต้มน้ำเดือด ต๋ำแก่นพริกไทยกับฮากผักป้อมตวยกั๋น และก็ต๋ำหื้อแหลวเลียกเน่อ ใส่ลงไปเลย ต้มพร้อมกับจิ๊น มันจะจ้วยหื้อน้ำซุปหอมหอม และรสชาติลำลำเนาะ พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง กะปิ เกลือ ต๋ำละเอียด จากนั้นเนี่ยก็ใส่พริกแก๋งตี้ต๋ำลงไปเลย
หอมฮากผักป้อมกับพริกไทยตี้เฮาต๋ำรวมกับหมูตี้เฮาต้มลงไปนะครับผม หอมหอมเนาะ น้ำซุปอย่างหอมเลยนะครับ ต๋อนนี้คือเฮามาปรุงเครื่องปรุงกั๋นเนาะ ผงนัว เกลือครับ จากนั้นเนี่ย เฮาก็ใส่พริกแก๋งลงไปครับผม ใส่ลงไปเลยครับ แก๋งกระด้างต้องเผ็ดหน่อยนะครับ หลังจากนี้ฮะ เฮาจะเอาหมูเทใส่ลงในชามครับ เสร็จแล้วปั๊บเนี่ย เฮาจะเอาไปใส่ตู้เย็นค้างคืนไว้ 1 คืนครับผม ตื่นเจ๊ามาปั๊บเนี่ย จะกลายเป๋นวุ้นทันทีนะครับผม
จับพริกจับเกลือก็ปดลงครับ เตรียมชามเทแก๋งกระด้างลงไปในชามเลยนะครับผม
หลังจากเฮาเทใส่ในชามเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ยังบ่กระด้างเตื้อนะ แก๋งกระด้างต้องเอาไปใส่ตู้เย็นค้างคืนไว้แหมคืนนึ่ง เพราะว่ามันจะก๋ายเป๋นวุ้น แต่ต๋อนนี้ยังบ่กระด้างเตื้อนะ มันยังเป๋นน้ำล่องแล่งอยู่ นี่
แก๋งกระด้างน้ำแดงๆ เป๋นสูตรตังเหนือครับผม ได้จากสีเครื่องแก๋งตี้ใส่ลงไป น้ำก็จะแดงน่ากิ๋นจะอี้ละครับผม ยิ่งเวลามันกระด้างเป๋นงุ่น สีสันหน้าต๋าจะน่ากิ๋นจะอี้เลย
นี่ครับ เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับแก๋งกระด้างกิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ นะครับผม แก๋งกระด้างกิ๋นในหน้าหนาวนี่มันตึงเปิงเปิงนะครับผม นี่ กิ๋นกับข้าวนึ่ง เป๋นวุ้นๆ แก๋งกระด้างเป๋นอาหารเมืองตี้ขึ้นจื้อของอาหารเหนือนะครับ ใผตี้เคยกิ๋นจะฮู้ว่ามันรสชาติจะใดครับ วันนี้ลากั๋นไปก่อนเนาะ เจอกั๋นคลิปหน้าครับ ขอกิ๋นแก๋งกระด้างก่อนดีกว่าเนาะ แก๋งกระด้างจะเกิก นี่ กิ๋นกับข้าวอุ่นฮ้อนๆ